มาเบิ่ง <coughs> ใบอันนี้จากของไอ้ของคริสต์มาสเนาะมันเป็นรางวัลขูดสำหรับไอ้แต่ละมื้อนะจ๊ะเนาะได้อันนี้ ได้รูปอันนี้ได้ห้าอันเนาะจ้ะนี่ ตรงปลายนิ้วโป้งมือจอยนี่เด้อได้ห้าอันอันนี้ แล้วก็ได้ดาวสามอัน ดาวสามอันนี้ ดาวสามอันนี้ได้ห้าสิบโคนก็ร้อยห้าสิบบาทเนาะจ๊ะเนาะได้รูปไอ้ดอกไม้ไอ้รูปอีหยังเขาเอิ้นรูปกระดิ่ง นี่กระดิ่งตรงปลายนิ้วโป้งมือนิ้วโป้งมือจอยสีอยู่นี่ ได้ห้าอัน ได้ร้อยหนึ่งก็ได้ห้าร้อยบาท ถ้าได้ต้นคริสต์มาสนี่ก็ได้ ได้ห้าหมื่นบาทพุ่นละจ้ะเอาไปขึ้นเงินทั้งหมดได้ร้อยห้าสิบโคนร้อยห้าสิบโคนก็สิประมาณจะได้ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะเนาะประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเสียไปขึ้นเงินเอา มันมีหลากหลายรางวัลอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าโชคดีอีหลีจังสิได้ที่เขาให้เบิ่งก็ใครก็บ่ได้หยังอยู่เนาะจ้ะเนาะเฮาถ้าไปซื้อเป็นราคาราคาก็ห้าสิบบาทเอ้ยห้าสิบโคนแต่ว่าอันนี้แม่ย่าเพิ่นเอามาให้ซุปีจ้ะไอ้ปู่กับย่าเพิ่นซื้อแจกลูกซุคนว่าซั่นเถาะแจกบ้านจอยใบหนึ่งแจกบ้านแม่ป้าใบหนึ่งให้แต่ลูกบ่ให้หลานเพิ่นให้แต่ลูก เป็นที่ขูด ที่ขูดได้รางวัลแต่ว่าซุปีกับตั้งแต่ขูดมานี่ได้สองเทื่อจ้ะ <laughs> ได้สองครั้งไปขึ้นเงิน <laughs> ได้เจ็ดร้อยห้าสิบบาท ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะเนาะก็แล้วแต่ค่าเงินขึ้นเงินลง